คลิปนี้นะครับจะเป็นการปลูกแตงโมอินทรีย์นะครับลอยฟ้า ซึ่งเป็นตอนที่ 4 หลายคนก็ขอกันเข้ามาว่า ตอนนี้จากที่เราหยอดเมล็ดไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ 2 ของเดือนนี้ วันนี้วันที่ 15 ของเดือนนี้ก็คือ 13 วัน ต้นประมาณไหนนะครับ ตั้งแต่เป็นเมล็ดเลยนะ ก็คือนะครับจะได้ต้นประมาณนี้ ตอนนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะนะครับ ก็จะมีใบเลี้ยงคู่นะครับ2ใบ ใบจริงมี 1 2 3 4 4 ใบจริงนะครับ บางต้นก็3 3ถึง1 2 3 4 3ถึง4ใบนะครับ หลังจากที่เราหยอดเมล็ดลงไปนะครับ ก็คือหยอดคาถุงเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เลือกเฉพาะเมล็ดที่มีรากอยู่แล้ว มันก็จะงอกครับทั้งหมด ส่วนนี้จะเป็นถุงสีขาวก็คือจะเป็นไร้เมล็ดทั้งหมดนะครับ ส่วนตรงสีดำจะเป็นตอร์ปิโดนะครับ ซึ่งเป็นคู่ผสมเกสรจะทำให้แตงโมไร้เมล็ดเป็นสายพันธุ์ที่ไร้เมล็ดนะครับ ตอนนี้ให้สูตรไหนนะครับ ใบทำไมไม่เหลือง ก่อนหน้านี้นะครับ มันจะมีคลิปที่ผมเคยทำออกมาแล้วใบเหลือง เพราะว่าด้วยความใจร้อนนะครับ ปัญหาใบเหลืองหลักๆ คือ คุณผู้ชมนะครับ ผสมดินพักไว้ในวันนั้นแล้วก็ปลูกเลยนะครับ อย่างน้อยต้องพักไว้ประมาณ 7 วันนะครับของผมพักไว้ประมาณ 7-10 วัน ปลูกลงไปหยอดเมล็ดลงไปนะครับ ใบไม่มีเหลืองนะครับ เขียวตั้งแต่แรก และทีนี้หลังจากที่ต้นเขานะครับเจริญเติบโตได้ประมาณสัก มีใบจริงประมาณสักใบหนึ่งใบขึ้นมาใบเล็กๆครับประมาณสัก6 วัน 7 วันเนี่ยผมเริ่มให้ปุ๋ยแล้วนะครับ เป็นปุ๋ยน้ำเรียกว่าปุ๋ยปลานะครับ ก็คือจะให้ตรงนี้ นี่นะครับมาดูหน่อยนะครับนิดนึง กลิ่นมันก็จะอลังการหน่อยนะครับ ผสมน้ำให้แบบนี้ นี่นะครับ มันออกจะเป็นสีเขียวๆนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากโดนแสงแดดอะไรก็เกิดกระบวนการที่เขาเรียกว่าแพลงก์ตอนนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไป ก็คือบำรุงแค่นี้แล้วก็การให้น้ำหมักปลาผสมน้ำนะครับ ประมาณสัก 1 แก้วกาแฟนะครับ หรือว่า1ต่อ 150อะไรพ่นทางใบนะครับ วันเย็นวันนี้ก็คือจะมาพ่นทางใบให้อีกนะครับ จะพ่นทุก 2 ถึง 5 วันครั้งนะครับ แล้วแต่ความว่างแต่ปกติผมจะพ่นทุก 2-3 วันน่ะ เห็นไหมครับสังเกตไหมครับว่าเมลอนของเรารอบนี้ลูกใหญ่เพราะเราต้องบำรุงครับการปลูกอินทรีย์เนี่ยครับหรือว่าออร์แกนิกเนี่ยมันจะให้ธาตุอาหารที่เกี่ยวกับธาตุอาหารน้อย น้อยไม่เป็นไรนะครับ เราก็ให้บ่อยๆเอานะครับ พอเราผมให้บ่อยๆก็สังเกตได้ว่า เมลอนที่เราปลูกนะครับ โดยพื้นฐานเนี่ย สายพันธุ์ที่ผมปลูกน้ำหนักอยู่ที่ 1.5 ถึง 2.2 นะครับ แต่บางลูกเนี่ยผมซัดไป 2.6 2.7 นะครับ ส่วนตรงที่ไม่โดนแดดก็อยู่ประมาณ 1.3 ก็มีอะไรเงี้ยโดยเฉลี่ยก็คือเกือบ2 กิโลเกือบทั้งหมดนะครับ ทั้งแปลงนะครับ แล้วทีนี้เราจะมาทำยังไงหลังจากที่บอกนี้นะครับ เราต้องมาเคลียร์พวกวัชพืชนะครับ หรือต้นพืชที่ไม่ใช่ต้นแตงโมของเรามาถอนออกแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวจะบอกล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับคนที่ติดตาม วันนี้ผมก็จะมาถอนหญ้านะครับแล้วก็พรวนๆดินนิดนึงแล้วก็ให้น้ำหมักปลาส่วนพรุ่งนี้ผมจะมาให้ปุ๋ยหมักนะครับใส่ลงไปเพื่อ ให้ไม่เยอะนะประมาณ นิดนึงอะครับเพราะให้ตามขนาดต้น ส่วนรอบนี้ผมจะไม่ทำเหมือนทุกรอบนะครับทุกรอบก็คือตามพื้นฐานเราก็จะเข้าใจดีว่า หนึ่งต้นนะครับถ้าจะมีใบจริงประมาณ 4-5 ยอดเนี้ย 4-5 ใบเนี่ยเราก็ตัดออกชิบนะครับแล้วก็ปล่อยให้เลี้ยงไว้2แขนงไม่แล้วนะครับพอดีมั่นใจจากการที่เราปลูกเมลอนแล้วแบบเฮ้ย การปลูกออร์แกนิกเนี่ยธาตุอาหารน้อยนะครับแต่ เมื่อเรามีวิธีการให้ที่ผมคิดว่าน่าจะดีกว่าทุกรอบที่ผ่านมากลายเป็นผลใหญ่นะครับผมเลยจะ ไว้แค่1เถานะครับไม่อยากปลูกเหมือนเดิมเบื่อนะครับลองปลูก2แต่ว่าผมก็ยังอยากแนะนำว่า2เถามันดีนะที่เคยลองมาทั้งหมดนะครับแต่ผมจะไว้เถาเดียวโดดๆไปเลยนะครับถึงจังหวะตัดยอดตัดนะครับในขั้นตอนสูงเท่าไหนอาจจะไม่เหมือนทุกครั้งที่เคยผ่านมายังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากให้กำลังใจนะครับเข้ามาคอมเมนต์กดเลขหนึ่งให้ผมหน่อยแค่นั้นแหละนะครับว่าคุณยังอยากชมคลิปกับ เกี่ยวกับคอนเทนต์การปลูกแตงโมอยู่เพราะว่าคนก็สนใจน้อยนะครับ ถ้าไม่สนใจเยอะเดี๋ยวผมพาไปลุยกับคอนเทนต์อื่นๆนะครับตอนนี้ก็ออกมาค่อนข้างจะมีเวลาเยอะมากกว่าแต่ก่อนนะครับจะปลูกสิ่งที่มีอยู่ให้มันมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็เริ่มมาทำได้ประมาณ1สัปดาห์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมปอน Farming Thailand ไปแล้วครับนะครับต้นจะใบสวยนะครับใบใหญ่แบบ การให้ปุ๋ยเนี่ยผมจะบอกอยู่แต่ไม่ได้บอกในคลิปนี้ว่าให้ยังไงขุนต้นยังไงนะครับถึงจะสมบูรณ์นะครับแสงสาดส่องไม่ดีเนี่ยใบเขาก็จะบางก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็ได้ทฤษฎีมากขึ้นเดี๋ยวจะบอกในคลิปต่อไปในคลิปนี้ผมจะมา เก็บข้อมูลเกี่ยวกับว่าทำหวาน3ขั้นตอนสุดท้ายทำแบบอินทรีย์มันจะหวานได้หรือเปล่าสำหรับการปลูกเมลอนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกสักระยะหนึ่งครับ